เช้าสบายดีมันดีเท่าว่างานะมันงานกิจกรรมของนักเรียนเนาะของน้องหน่อยนักเรียนเนี่ยมันดีด้วยมันดีเท่าว่าจะได้ปิดผ้าเทียนเนาะเพื่อ,อจะเข้าสู่วันสงการานต์หรือว่าวันทักตอดปีใหม่มันดีมีงานเล็กๆหน,น่อยจัดกิจกรรมให้อของน้องหน่อยนักเรียนอนุบาลห้านะเนาะมัมีการเผยแพร่สัส้นๆถึงกันและกันพี่น้องเพราะว,ว่ามันสิเป็นอะไรเนาะะสิผุดผุดสำหรับเนาะ จะเบิ่งไปด้วยพี่น้องด้วยติดตามมาก่อนน้องแมนเบิร์ดแหละครูชื่อทอดต่อไปด้วยเด้อสนับสนุนเด้อยหนึ่งเป็นกำลังใจให้เนาะนี่คือน้องน้อยนักเคียนอนุบาลเนาะมากินเขาซ้ำมคคี่ขึ้นเขาร่วมมูอกับว่าแมนเด้อพี่น้องเด้วอยู่ในโรงเรียนเนาะนี่ <Workers S 2> เออนอนในงของศาเด็ก <laughs> yeah. no ็ม่นองบิมนอกเบิไปเบิ่งไปแต่ละคนหลายึงหลายคนเออน่นองบัตได้สิหนองบัตเล้วมาพี่ยกนิ้วยกนิ้วโอ้หนองบัตก็มาห่วมเ้อในงานนี่ด้อยกนิ้วลูกยกนิ้วด้กม เออมะหวม่มคือกันมะหวม่มคือกันโหท่านนั่นกำลังกินเข่าอ่ากินกินมาอันเหือไห้กับมี่เว้ยตอนนี้น้องน่อยนักเกียนอนุบาลเท่านกกำลังดื่มน้ำหรือว่ากำลังสามัคคีทางดานัน เสบียงอาหารเนอกพักกันกินเข่าเนี่ยดื่มน้ำน้ำร้อยขีร the ้อยคนมาหนึ่เล่นองก้อยกามาโอ้หนองก้อยก็ได้กินน้ำแดงอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองยังนีนเด้อยังน้ำกันเด้อเกียมแล้วเกมแล้วเขามาโฮสคู่เด้อบดีเด้อมาเหนือเทือก เออยัดจูโฮตหัวเหมือนเด้อหดมือเหมือนเด้อเัมนี้เด้อเออนั่นแหละเออบอกแม่คู่เด้อไข่นี่นี่แห้งเด้อแม่คู่เด้อว่าสิความเจ็คจะได้ความไข่ยามีมาเสียมีอายุวันนู่ชุกทั้งพลังเด้อเออนั่นแหละขาม่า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  ตแม่เออเขามาลูกเขามาเอาเลี้ยงกันเขามาเลี้ยงกันเขามาเด้อเออมาฮดมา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 ขามาเขามาย่างเขามาเด้อมาหดเออหดแม่คู่มาหดแม่คู่อ้าวจัดกันเขามาลูกเขามาเขามาเท่งนั้นเขามาเขามาย่างเขามาเดินเข้ามาเออย่างโบจักไปเที่ยวเดินเขามาซะ เออมาฮดมาฮดเออฮดมือฮดมือเออยันเลยมาพี่มาพี่มาอีกมาอีกเออเออันเลยมาขามาเออน้องปล่อยมาแล้วเออเอามือมาเนี่ยฮดมือมาเนีออ อ่ะจยกไปม่เลาเห่อเลางเม่มารมาเโอ้เเข้ามาลูกเข้ามาเขามาเอ้โอ้โรข้ามาข้ามา กันครับกันเข้า <Nhinee> <Nh <mé Day> <Nheri> <Nh ตาสวดออกเลยเป่า,ปากระทั้งกระโดเออมวนเป,าเป,าเป่าต่ออ่ามิตรรุ่นสืบอชดมาดีเด้อดีเด้อเด้อเ,เ,เห็นบอกค่ะคักค่ะค่ะโอ้มวลมวลเลยโอ้โธ่มวนลีรุ่นนี่รุ่นสืบชดออต,ต่อไปพี่น้องอืออ่าได้หน่อยเล่นกันมาดี <c oughs> พบกันเด้อมาดีปีใหม่ เป็นไม่หลินมวลมวลหลินมวลมวลร้านพ้ากันหลิน กินได้บ่กินได้เอากินเลยบาด้เด้อกินแล้วก็พอกันพอนปีใหม่ปีใหม่อยู่เย็นเป็นสุกยูดีนี่ฮะลุงวันหลังทุกคนเนาะนาฬิกาดีนาฬิกาดีอันนี้เป็นพวกบินหนามาเลยดังเทียนหอมพ่อหาเนาะกำลังกำลังรับประทานหาเนี่กำลังรับประทานอาหารร่วมมู พอซีด้วยดิเดอรพาวาทระทนอาหารร่วมก่ดแมนาผักนกผักวันสงการอเนว่าักใ้นองน้อยพวกผัวห้าเนกข้อวไรกันไลินสงก้านะตีดีีขึ้นมีดอกร้ายขู่รายก้นอยูโอ้อ้าวนี่นีแต่ก้นจมๆนี่เนาะ <laughs> อาหารกินเขา่าทั้งตะกี้แมยคู่กับกำลังปุบปัมปุบปั๊มอยู่เดียวดีนะ <laughs> ยัดลูกโบได้กินบหมดไปกำลังแบงนนะ่งอาหารนะชัดแจงเขาอยู่กิน